อ่ะครับกลับไปลุ้นกันเลยครับผม นี่ครับจมเกลือกบูดเลยนะครับน้ำ มีไม้นะครับ อ่ายกกันเลยครับ อ๋อมีนะครับ เลยครับ มีจะมานไม้นะ อ่าครับครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับจองบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับผมอ่าครับก็ขออนุญาตถอดแมสนะครับอ่าครับก็วันนี้ผมจะพามาเล่อ่าลอบดักปลากับเรานะครับมาย่ามลอบดักปลาหรือว่าพามากูไส้ดักปลานะครับที่ว่าผมดักไส้ อ่าผีหลอกปลา ไว้นะครับผม ก็ อ่าก็วันนี้ก็คือ อ่าครั้งนี้ นะครับครั้งนี้ก็คือทิ้งไว้ก็คืออ่า หนึ่งวันหนึ่งคืน นะครับก็พอดีก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนเย็นนะครับฝนตกอ่าหนักมากเลย นะครับผมก็น้ำขึ้นมามากนะครับกลัวว่าปลามันตายนะครับลืมนะครับผมก็เลยพามาอ่าแล่อ่าแล่ไส้กันนะครับพามาอ่าดูไส้กันครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับ จะมานไม้นะครับวันนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับนี่ครับแล่นะน้ำขึ้นมาเยอะเลยนะ ครับ ไส้ที่ว่าดักก้อนกอนที่ว่าได้ปลาช่อนนะครับก็ผมพามาดูครั้งที่สองก็คือ อ่าไม่ได้นะครับก็เลยย้ายเข้าไปข้างในนะครับครับน้ำเต็มเลยนะครับ ใส่จมเลยครับ นี่ก็คือใส่ขวดก็เอาไม่อยู่ ใส่ขวดน้ำก็เอาไม่อยู่ก็เลยนะครับน้ำน่าจะจมนะครับใส่นะครับ ก็เลย พามายกกันก่อน อ่ะครับกลับไปลุ้นกันเลยครับผม นะครับจมเกลือกบูดเลยนะครับน้ำ มีไม้นะครับ อ่ายกกันเลยครับ อ๋อมีนะครับ ได้ครับ ตาย อาชน น้ำจม น้ำมันเยอะครับผมก็เลย ตายนะ ปลาช่อน นี่ครับมันอีกแล้วนะ จะดีนะครับแต่ว่าฝนตกหนักๆนะครับก็คือตรงผ้าเข้ามาดูนะไม่นั้นอ่าตายนะก็คือจะตายแบบนี้นะครับ แต่นาดว่าผมใส่ขวดน้ำไว้แล้วก็คืออ่ายังเอาไม่อยู่ครับ นี่ครับปลาโจรนะ ยังเอาได้นะครับพึงตายนะ ปลาช่อนครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะดักตั้งไว้โต เดี๋ยวเราก็ไปลุ้น อ่าลูกที่สองกันนะครับ นี่ครับลูกแรกนะปลาช่อนนะ เสียดายนะครับตายนะ นี่ถ้าว่าไม่พาเข้ามาดูก็คือคงหนาวนะปลานะ อันนี้คือเอาได้อีกครับ นะครับก็มาลุ้นลูกที่สองกันต่อนะดูครับน้ำขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะ ลูกที่สองกันจมนะ กวดน้ำเกาไม่อยู่ครับผม ไม่มีนะครับ เฮลครับลูกนี้ เฮลนะครับ อ่าครับก็มาลุ้นลูกที่ว่ามันอ่าตลอดเลยนะครับลูกนี้ นะครับ ลูกที่สามนะครับ จมเลยนะครับใส่นะ นี่จะมานไม้นะ หมานอีกเร็วนะครับปลานิ่นครับผม นี่ครับ ประมาณตลอดจริงนะครับลูกนี้นะดูครับปลานิ่นนะครับ ใส่สวยเลยนะครับปลานิ่น นี่ครับปลานิ่นนะครับผมนี่ครับ ตัวสวยเลยนะครับ กับมันตุกกลางนะครับลูกนี้นะครับ ปลานิ่น อ่าครับอันนี้นะครับ ผลงานวันนี้นะครับปลานิลนั่นก็ปลาช่อนนะครับ ถือว่าก็ยังมานนะครับยังได้กับข้าวนะครับ อันนี้ก็ได้โบกแกงแล้วนะครับผม อ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับนะครับลากันก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ อ่าครับก็คอยมาลุ้นกันแล้วนะครับ อ่าประมาณสักสองสามวันนะครับนี่ก็นี่ก็คืออ่าผมทิ้งไว้ก็คือคืนเดียวนะครับผมก็พอดีอ่าเหมือนที่ว่าอ่าผมบอกไว้ตอนอ่าตอนคลิปนะครับก็คือ อ่าฝนมันตกหนักมากเลยนะครับเมื่อวานตอนเย็นนะ ก็เลยอ่าพาเขามาดูนะครับอันนี้ถ้าว่าไม่ดูนะครับปลาช่อนตัวนี้ก็คืออ่าน่าจะอ่าเอาไม่ได้นะครับน่าจะพองหมดนะครับอันนี้ก็คือตายนะครับแต่ว่าก็ยังเอาได้อีกครับ นะครับก็คอยมาลุ้นกันแล้วนะครับสักสองสามวันครับผม ถ้าว่าฝนไม่ตกนะครับแต่ถ้าว่าฝนตกหนักก็คืออาจจะพามาดูพรุ่งนี้เช้า นะครับ